เสียงกระซิบเบาๆ ล่าขุมทรัพย์ ฉันสะดุ้งตื่น เสียงนั้นมาจากไหน มองไปรอบๆ เห็นแค่เบาะตุ๊กๆเก่าๆที่ฉันนั่งอยู่นี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ย ฉันจำได้แค่ว่าขึ้นตุ๊กๆคันนี้เพื่อไปเยาวราชแต่จู่ๆทุกอย่างก็มืดไป แล้วเสียงกระซิบก็ดังขึ้นอีกครั้ง เบาะที่นั่งมีบางอย่างซ่อนอยู่ หัวใจฉันเต้นแรงมือสั่นเท้าคลำไปใต้เบาะเจอกระดาษเก่าๆแผ่นหนึ่งเป็นแผนที่ขุมทรัพย์โบราณ เส้นทางซับซ้อนพาดผ่านวัดวาอารามตลาดเก่า และตรอกซอกซอยที่ฉันไม่เคยเห็นมาก่อนนี่มันเหลือเชื่อ ฉันต้องหาให้เจอ ขุมทรัพย์ที่รอคอย ตุ๊กตุ๊กพาฉันแล่นไปตามเส้นทางในแผนที่ทุกอย่างดูเร่งรีบตื่นเต้น เสี่ยงอันตรายฉันหลบหลีกมอเตอร์ไซค์ฝ่าฝูงชนเกือบจะชนเข้ากับรถเข็นขายผลไม้หัวใจเต้นระทึกแต่ฉันไม่ยอมแพ้ ในที่สุดฉันก็มาถึง ตามแผนที่ขุมทรัพย์ถูกซ่อนอยู่ใต้เจดีย์เก่าแก่ฉันค่อยๆขุดดิน มือสัมผัสกับกล่องไม้โบราณเปิดออกแสงทองสว่างวาบ ข้างในเต็มไปด้วยทองคำและอัญมณี แต่สิ่งที่ฉันพบมีค่ามากกว่าทองคำมันคือความทรงจำความตื่นเต้น และการผจญภัย ที่ไม่มีวันลืมตุ๊กๆคันนี้ ไม่ใช่แค่พาหนะแต่มันคือกุญแจไขสู่การผจญภัยสุดมหัศจรรย์และฉันคือผู้โชคดีที่ได้สัมผัสมัน